บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีค่า น้ำดีดินดีใดเรา ทุกได้เห็นไปบรรเทา ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย แผ่นดินถิ่นเมืองทองผ่านพ้นโพยภัยเนืองนองถ้าทรงคุ้มครองไทยไว้ ถ้าเป็นพลังแผ่นดิน สยามพลังชีวิตของชนชาวไทย หมู่ไทยไพฟ้า พระบุญญาเกลิกไกล ภูมิพลมหาราชา อาองค์สุรสี มี ปกครอง พี่น้องโลกประชา ทุกคนได้